โอ้ยลมเย็นสวย
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับผม พ่อน้อยออกมาหนองคุดกว้างคือเก่าได้ครับมื้อนี้ มาว่านแหคือเก่าแล้วครับมากับลูกเขยครับมื้อนี้
ครับผม
กับเสื้อมองไว้สองผืนครับ เดี๋ยวเสียวแหก่อนนะครับพี่น้อง
นี่มีเหมาสองพื้นครับ
แหก็เอามาสองกับมองก็เสื้อไว้สองผืนสองเส้นครับ
สองสองครับมื้อนี้
แต่ว่ามื้อนี้เราให้ลูกเขยว่านก่อนครับ
ครับผมมา
บาทแรกเอาลูกว่านลองมึงดู
ครับ
พอเราพาลงไปเดี๋ยวเสื้อหมวกก่อนฝนลิ้นน้อยยังน้อยครับพี่น้องหามีแห้งเนาะพอไล่ๆนี่เบิ่ง
นี่ครับ
ถนนหนทางกับฉันได้น้ำอ่างน้ำขังอยู่ลิ้นแง่ๆอยู่ตั้งแต่เช้านี่
คึมๆครับมื้อนี้
ตอนนี้กำลังแนมหาหมูป่าอยู่ครับแล้วเฮอลูกเขยเป็นคนว่านครับ ลูกเขยกำลังย่องเข้ามาครับผม เดี๋ยวกันเถอะครับแนมจุดดีๆก่อนครับผมเนี่ย จุดเลยเนาะ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ลูกเขยกำลังจอบไปครับ เพราะมันหึนอยู่ต่อหน้าครับผมเห็นแต่โห ว่ามันโหม้อนครับสังหลางสังหลางอยู่ป่าครับ แต่ว่าเราวาดทันบ่เนาะสนอกมัน น้ำตื้นครับมื้อนี้ ปลาก็จะแล่นเร็วได้มันเห็น มันแนมเห็นคนแล้วครับ อยู่น้ำตื้นๆ เอายับปีจักหน่อยเด้อลูกเด้อ เออค่อยนำไปเรื่อยๆนั่นๆเอาไม่ลูกนั่น ไหลยาวๆทางหน้าหลายแต่ โอ้มันมีถึงอู้ตัวใหญ่ไปทางซ้ายเห็นปุ้ยตัวใหญ่ออกไปแล้ว เห็นแต่น้ำเพิงวาบๆครับ เอาเลยตั้มถึงบ่น่ะเวียงซะเลยลูก อึ๊บ นั่นน่ะโอ้ มีได้การอยู่บ่ลูก ค่อยๆลูบอ้อมตีนเบิ่งเด้อลูกเด้ออ้อมตีนแห โอ้ตัวใหญ่ๆมันแล่นคืนไปทางนี้แม่ลูกตัวบักใหญ่เลยเด้น้ำตีคืนวืบวืบไป อันนี้ถืออยู่ได้ลูกนะ
การนี่ตัวนี้ครับ
ดินตัวตัวโยงยาครับพี่น้อง ปลาสูตรใหญ่มีเฮาจักตัวบ่ลูก มันเป็นแหน่น้อยห้องพื้นจังน้อยครับพี่น้อง แต่ว่าพวกปลาคอปลานี่ละมีค่อยได้ดอกครับมันเฮาปลาแหน่หมดมันมีออกมาทางนอกดอกครับ ได้ก็ได้พวกปลาขาว โอ้แหน่หลายแต่ลูก
อืม
ถืออยู่ได้ลูกนั่นเอาเอามาโยกน้ำล้างก่อนลูกดินลุกๆอยู่ เออโยกเลยปึ๊บปึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ นี่ปลา หน้าบานตัวใหญ่เติบตัวนี้ไหม
หน้าบ้าน
โอ้ ยฟิลึกติลูก
ได้
เอาเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวพ่อน้อยละอันปลดซ้อยลูกกันเด้อครับเพราะมันแหนจักเพลเนี่ยครับเต็มอยู่ เดี๋ยวเราปลดออกปลาก่อนครับ
นี่ครับอัปเดตปลาแรกแห้งมันครับผม
นะครับ ฝีมือลูกเขยว่านบางท่านครับ
เป็นปลาสูตร
โอ้ได้ปีงใหญ่นึงอยู่ได้ครับพี่น้อง
ในการนะครับ
เดี๋ยวพ่อน้อยละว่านเด้อครับบัดนี้หาหาจุดอันปลาน้ำตัวครับปลาเปรมมันขึ้นทางเลยเนาะสนอกแนมหาอยู่
ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับคุณครับ เมื่อกี้เปลี่ยนสถานที่ด้วยครับ เปลี่ยนหม่องว่านแล้วครับเมื่อกี้ว่าน บ่ทันครับมันมาลงก่อนครับ นี่ครับมาหม่อง นี่ครับผม จุ่มนี่เป็นปลาขาวสูตรครับปลาขาวสูตรบักหลายนะครับพอลอยมาแล้วฮึบ เรียบร้อยเฮ้ยขันแหลงท่านโอ้ย ฮะ มาหลุนน้ำพอน้อยครับพ่อน้อยบอกว่าปลาสูตรใหญ่เรียนวะครับ
จักละท่านมีท่านเนาะพี่น้องถ้ามันเป็นแหน่แน่ก็ห้าวเลยละสวยแล้วครับเราไปฮื้อมองแล้วบัดนี้
ครับ
มื้อนี้ปลาเปมีเห็นจักมองครับพี่น้อง แนมหาหมู่ปลาเปไม่เห็นเลย ก็เลยมาว่าน
<laughs> อยากมา
ไล่ว่านปลาสูตรตัวนี้มันก็น่าสนเนาะ เห็นแต่แล่นไปเล่าลูดลูดโอ้มีถือเดี๋ยวลูกมีต่ำเลยไหม
บ่ตำบ่ตึกบ่ตักว่าติครับพ่อ
เงียบ แมน
โอ้ยเดี๋ยวพ่อ
โอ้ยโอ้มันเฮาเผาเลยนี่
โอ้ย
โอ้สวยงามโคตรเลย
โอ้ย โอ
เพราะเรานึกว่ามัน้มีถือ
ย
จับเอาคนเอาลูกเนาะเดี๋ยวมันละลูด
ครับพ่อครับป้าโถ
ตัวประสูตรครับพี่น้อง
โอ้ฝีมือเด้อครับพ่อ
ทันทันอยู่สิพอเห็นมันแล่นลืดๆๆทันบ่เนาะวะ ถุงมาเสื้อดูลูก
<laughs> ครับ โอ้ตัวเท้าอยู่ครับนี่
ปลาสูตรครับพี่น้อง
โอ้บ่เป็นเท้าแล้วครับตัวใหญ่เลยเหรอครับนี่
สวยงาม หรือว่าไข่เติบรุ่นนี้
เท้าเจ้า
ขาทางประมาณห้าเซนห้าสบายมากเลย
พอจับโชว์กันครับ
บ่
นี่ครับผมโอ
ครับตัว้ปลา
ยไฟครับเอาครับพ่อ
การอยู่เด้ เอาถุงแล้วเด้อครับพี่น้อง
อ่า ไปเข้าถุง โอ้
ปลาน้อย
ได้การอยู่ดอกครับพ่อ <laughs> มาที่นี่สิไปยามดางต่อบ่ครับ
แม่นลูกสวย
ครับมาที่นี่มาลุ่นดางน้ำกันนะครับ
เราพยายามด่างแล้วกัน
โอ้อันนี้ตัวเท้าๆครับ อีกตัวหนึ่งครับผม
ได้อยู่ได้ครับตัวนึงครับ
นี่
ครับตัวปลา
กำพอดีมือครับ
ได้ตูนเดียวอยู่ครับพี่น้อง
อ่า
น้ำบน สวยแล้วครับพี่น้องเลยลูกเขยฮื้อด่างก่อนเด้อครับอันนี้ ยามมองยามด่างก่อนครับ ถือจักตัวบ่น้อเอาทารุ่นกันเด้อครับ
โอ้ยถึงแล้วครับ
ถือแหน่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปลดออกคืออันใหญ่ๆ เอาได้บ่เออ
ดึงไปแล้วเลยครับ
ฮะ
ดึงลงคืนครับ
โอ้มันห้อง นี่เด้มันเกี่ยวแหน่ลมบุ้มแม่มันถือบ่ลูกนั่นน่ะ
คือคือครับพ่อครับ
โอ้ปลาไปเลยคือตัวงาม
เป็นเป็นอยู่บ่เป็นเป็นอยู่เนี่ยนะครับพ่อไม่รู้ว่า
ตายแล้ว
แม่นบ่ครับ
แม่นลูกฮะนะปลาปลาอีไทยอันนี้นะ
อ๋อ
นี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องเกี่ยวลมอุ้มอยู่นี่
โอ้ โตใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวปลดแหน่ให้ลูกก่อน
ไทยป้า
โอ้ ป ลาดแม่บักงามเลยครับพี่น้องคนนะ
มึงนะครับ คนนะ
ปลาอีไทยไงครับแม่บักงามเลย เสียงเพื่อระบีบแกอีไทยพี่น้องบ่ <laughs> เพิ่นยังละห้องมาซื้อดอก พี่น้องกำลังออกมาให้มาหน้าครับ สายละประมาณจะเจ็ดโมงแล้วล่ะครับ เอารุ่นยาวๆเด้อครับพี่น้องยามมองยามด่าง ห่วยคือเห็นตัวเดียวนึงลูก
ต้องหล่นแค่นอน
คือมิดสมอยอยู่แต่
มีคน
โอ้น้ำก็แห้งอะไรครับพี่น้อง
นั่นพ่อได้แล้วครับ ข้างหน้าแล้วครับพ่อ
ปลาเผลอโอ้ปลาก้าตัวนี้ไหม
ป๊าด
ปกติแถวนี้น้ำมันเพ่งจะเพ่งแอวผมได้ครับวันนี้เหลือเพ่งหน้าแข้งครับนั่นเด้
ปากกาครับผม
<laughs> ลูกย่างยามอยู่นี่น้ำตื้นๆได้ครับพี่น้อง อันนี้ตัวปลาก้าครับนี่โอ้ได้อีกละตัวนึงเอารุ่นต่อไปเด้อครับพี่น้อง โอ้น้ำแห้งปะมองปะด่าง
พุ่น มองพุ่นติดประมาณสองสามตัวเลยครับพ่อ
โอ้เห็น ซีเมนต์สองหนึ่งบ่ลูกคือเห็นแต่หางสางหลางสองอัน
แม่นบ่ครับ
ครับต่อนาน
คนอ่ะป้าตัว
เห็นบ่ครับพี่น้องโอ้ติดสองจุดนี่
ปลาปีครับผม
เออเอาคอย เอาแหนเอานำเด้อลูกเด้อโอ้แล่นมาเป็นคู่ตัวนี้ไหม อืมเห็นบ่ครับพี่น้องติดเป็นคู่เลยดอนสองตัวครับ รุ่นต่อไปครับ โอ้มันถือแต่เงี้ยนบ่นี่ลูกเบิ่งกันมีเน่าแล้วบ่ เออไข่อยู่ยังแข็งเกเดอยู่ตะแห้งได้สบาย
อ๋อ
อืม
มาจากไหนเนาะทีนี้
อันเก็บไปเลยลูก เออเก็บข้าวไปเลยแม่นลูกนั่นแหละ
อยู่เพิ่นเองบ่ครับ
บัดเฮาไปปลดเอาปลามันยังละลงมาเองโอ้พี่เด้ตัวนึงสดๆตัวนี้ไหม
โอ้ ตัวนี้สด
ขาวบเดินอยู่นี่อืมในการในการสี่ห้าหกตัวละ หอยห้าตัวเนาะ
ๆครับผม
ห้าตัวแล้วครับพี่น้อง อันนี้ด่างห้าเส้นห้าครับ เอารุ่นต่อไปยาวๆเด้อครับ
หา
หว่านแหมีที่การไปเลยครับพี่น้องเซานี่ มีคือมือหวานนี่ครับ เมื่อวานกับน้องจอมไปเจอหมู่ป่าเป๋มื้อนี้มีหึนจักมองครับ พ่อน้อยพาลูกเคยย่างล่อหาหอยมีได้มองหึนได้ลูกมื้อนี้สนอ เลยมีได้มองหวานเลย เอาใจเย็นๆก็ได้ลูกมีฟ้าวไปเลยก็ได้ดอก โอ้ผู้นี้ต่อน้ำตัวหนึ่งขาวบเดินอยู่
เสียงยังครับพ่อ
โอ้ยเสียงรถ
อ๋อ
รถไถควายเล็กอันเพิ่นเอ็ดสลีเอ็ดโพงเสริมดังแนวนี้ล่ะลูก
อ๋อ
เสียงเฟิงมันเด้เพราะว่ารอบรอบซ้ามาเอ็ดเธอมันเร็ว
ครับ
เฟิงรถไถนาน รถไถเดินตามไหมครับพี่น้องโอ้มันถือแต่เงินเนาะลูก
อืมถือกระเว้นเลยนะ
ใครอยู่มีเนา พอได้เป็นประเดะอย่างนี้
โอ้ปลาแดกเลยบอกครับพ่อตัวนี้
เออคัน มันตาขาวแล้วเอ็ดประเดะเลย
อืม
เอาทารุ่นต่อเด้อครับพี่น้อง เอาทารุ่นต่อเด้อครับพี่น้องโอ้ มาสี่ห้าว่ามีท่านเจออยู่ปุ๊เห็นต่อหน้าอีกตัวนึงครับพี่น้องขาวบเดินอยู่
โอ้ ยปลา
ปลาเพลละลุหัน
ถึงจะโดนเหรอครับ
โอ้พอดีตายไม่อยู่แข็งเกดี
ไม่ปลา ปลาปีครับปลากระบอกบ่ครับ
เออปลากระเบาะนี่โอ้โหมีแม่นตัวน้อยเด้อครับ
ปลากระบอก นี่แหละครับปลาที่อันมุตำไปสิบเบ็ดครับพ่อ
อัน โอ้นี่บอที่ตามไปซีดเบ็ดกับพ่อรุ่นนะอืมนะครับ
เขาอยู่บ้านดงหน่อยครับ แต่ว่าหน่อยก็นี่หลายครับ
แต่ว่ามันก็ค่อนไปทางอย่าเน่าจักหน่อยเอ็ดประเดะเท่านั้นในรุ่นนี้
อืม เอาแบบอย่างเดียวเลย
คันกินกะละเนื้อมันจะจืดแล้ว
เนี่ยมันจะมีกินจักหน่อยบ่ครับ
ทำความสะอาดโคเก็ตเอาขี้เอาดีๆกะ เสื้อเกลือหลายๆมักเอ็ดปลาเดะครับพี่น้องไว้กิน
นี่จังได
เออเคยจะสุดแล้วได้ครับพี่น้อง โอ้มืออื่นมือหือนี่ยันแหงอยู่ได้น้ำนี่ เรือมีได้เลิกได้ครับพี่น้องเด้ ระดับน้ำครับนี่ตื้นหนึ่ง ตอนมาเสื้อด่างที่แรกกับลูกมันแถวนี้มันเพ่งเพ่งแอวคนนี้น้ำระยะอาทิตย์ก่อนนะครับ แล้วเพิ่นก็สูบมาสี่ห้ามือหกมือแล้วเพิ่นสูบน้ำอยู่นี่ ถืออีกตัวบ่เนาะ
โอ้ถืออยู่ครับพ่อ
สิเหลือโอ้นั่นปลาอีไทยเออใครอยู่นี่ตายใหม่ๆนั่นนี่
ไม่ไม่
โอ้มาถือทรงนี้เออยกขึ้นสูงๆได้อลูกเด้อมาเราได้ลงได้เหยียบมันข้าวด่างทางลุ่ม เออยกขึ้นสูงเลย โอ้ติดสองตัวนี้นี่เด้ครับปลาอีไทย แล้วก็ต่อหน้ากะละแม่นปลาอีไทยอีกแล้วครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาแย่งเขาเบิ่งกันเด้อครับตัวปักงามเลย ตัวปลาอีไทยครับเอากู้มาเลยลูก โอ้ได้การอยู่มีแม่นเคยสิบตัวอยู่บ่ลูก
โอ้ประมาณนั้นครับพ่อ
ลืมนับเสียละ ถือว่าโอเคอยู่ด่างห้าเส้นห้าครับพี่น้องนี่ มีที่มีห่างฝาพอดีงาม คันถือสามสี่ตัวก็โอ้แล้วแล้วขาบผมได้ขอบโคน้อยเนี่ยครับ อ่าหมดเท่านี้แหละครับห้าเส้นห้ากับใครอยู่ถือว่าหมานเยอะ ครับลูกเคยกำลัง ล้าง ด่างล้างอันฝาเฮาเบิ่งกันครับพี่น้องโอ้ล้นแล้วลูกเท่านั้นเห็นบ่ <laughs> มันตัวใหญ่รุด เฮ้ยพวกเนี่ยพี่น้อง ตัวปลาไทยมาเป็นแต่จะอ่อนปะครับ แม่บักงามเลยได้คึมดึมเนี่ย
ครับขอเป็นผลงานครับ
เอา ทางนี้ผลงานครับอันนี้ห้าเซนห้าครับพี่น้อง ครับมีแต่ตัวงามๆเด้อถือว่าหมานเติบอยู่ครับนี่ โอ้ยคือสิบตัวอยู่แล้วเนาะลูกเนาะมีเก้ากับสิบแล้วเลียวเบิ่ง
ครับพ่อ ครับ
ฮะได้การอยู่ครับเดี๋ยววันนี้เราไปเฮืออันแปดเส้นครับพี่น้องบัดนี้
อันนี้นี่เป็นหอยบักเชอรี่ครับกำลังวางไข่ครับ ตอนนี้ก็สียามดางอีกพื้นหนึ่งครับเป็นดางแปดเส้นครับ พอดีพอหน่อยแนมเห็นแบบ สงสัยว่าอาจจะเป็นฝูงปลาเปครับก็เลยว่าสิย่องไปไปบ้านอยู่แถวพูนแหละครับผม แต่ว่าต้องเขาอยู่ข้างๆครับเขาใกล้บ่ได้ครับเดี๋ยวปลาสิตื่นครับ นี่ครับนี่โอ้ย หน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่เนี่ยครับบ่เอามันดอกครับ ปล่อยมันหน่อยถามมันไข่แล้วก็ออกลูกแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ว่าแม่นฝูงปลาเปครับพอหน่อยก็เลยเอาแหว่างไว้แล้วก็สิมายามดางแปดเส้นครับผม เฮ็ดเฮ็ดหยังล่ะครับพ่อครับ
เพราะผมไล่ปลาว่าจะต่อนี่ห้ามันต่ำด่าง
อ๋อ
กลางเป็นวงกลมไม่ได้ต่อแต่เมื่อวานนี่
ครับ
พอมาค้ำเบื้องเห็น มันเก่งไหมลูก <coughs> คุณอ่ะโอ้เรือมงมงอยู่
ครับ อ๋อกลางอ้อมเลยตัวนี้ครับนี่
แม่นลูก แต่ว่าป่ามัน ที่มีออกไปจับ
ปลามันฉลาดป่ะครับพ่อ
จังว่า
โอ้เอาเป็นวงกลมโอ้อ้อมหมดเลยตัวนี้ครับ
แม่น ด่างมันตกหลอกมันมาแต่ตีนด่างไปไกลเติบมัน
อ้อม ทั้งสี่เลยครับนี่ อ๋อครับพ่อ
ด่าง
บอกไกลๆเจ้าน้อยครับ มามาเริ่มรุ่นแปดเส้นกับพ่อน้อยครับบัตรที่นี่ครับ
ยามแปดเส้นก่อนเด้อครับพี่น้องคือโตบ่น้อสนุก
แปดเส้นรุ่นปลาใหญ่ครับ <laughs> โอ้โอบ โอบแบบนี่เลยตัวนี้ครับ
เฮ็ดวงกลมเลยละมองนี่
ในการในการ
พอออมลองมึงกันหน้าว่าเห็นมองมันเฮามา ตีเลิงตีหั่งอยู่ ห้ามมันเล่นเฮามาตำซั่นดอก
ครับ
พี่น้องสูบน้ำแห้งๆห้ามเล่นเฮามาสนต่อ
ห้อยสูดหมดแล้วครับพ่ออยู่ขอบนี่ครับ
บ่สู้เลยดิลูก
โอ้ปลามันก็ฉลาดนะครับเนาะ
ห่วย นี่มันธรรมดานี่ฝากันนะลาดเอืออยู่เลย
ครับ
ถามว่า
นี่ครับตำสีให้เบิ้งว่าน้ำบักจับมันเป็นจังไดครับพอดีเมตูกับพ่อรุ่นเพิ่นเถียงกันครับ พ่อรุ่นบอกว่าน้ำบักจับนี่มันเป็นเขี้ยตัวตัวเถานะแต่แม่ตู่บอกว่าน้ำบักจับมันเป็นสามเหลี่ยมนี่นี่แหละเด้อครับนี่น้ำบักจับเด้อพ่อรุ่นแม่ตู่เอ้ย <laughs> อันนี้หน่วยยังบ่ทันได้แห้งครับยังยังปักบ่ทันได้เก็บครับแต่ว่าหมูน้อยแห้งนี่สิเอาให้เบิ่งครับ นี่หมูนี่ ปลาเก็บครับขนาดนี้ครับนี่ครับนี่คือน้ำบักจับครับ ส่วนส่วนนั้น ที่ว่ามันเป็นอยู่น้ำมันนั่นน่ะ อยู่น้ำมันใบมันนี่ครับนี่นี่นี่ นี่คือต้นบักจับครับผม
กับอีกสายพันธุ์หนึงนะมาจับกินก็มีได้ลูกที่เขาอันปลูกขาย
อ๋อ
ใหญ่ๆนะ ใหญ่กว่าปูมือ อันนี้มันเป็นพันธุ์ธรรมชาติ
ครับ
กินได้แต่ว่าเนื้อมันเนื้อกินมันน้อย
ครับพ่อ
มีพ่อเราได้ เสียบได้หนูพ่อหัวมันมัน
โอ้
เป็นพระตั้ม
เหยียบปลาเหยียบปลาครับตรงนี้
เฮ้ย
โอ้ ตายแอเสียแล้ว นี่ครับยำดังแปดเส้นนี่ต้องใส่กำลังจะหน่อยครับ
เห็นแล้วได้ลูกตัวนึงคนน่ะ
โอ้แปดเส้นอันเอาแล้วครับเอาแล้วติดแล้วครับ
เห็นตัวนึงแล้วครับพี่น้องนะ
ปลาเปครับผม ปลาเป โอ้ยใส่งามๆครับผมใส่ติดหาเส้นตัวนี่ครับพ่อ
มีมีท่านเน่าดอกเนาะลูกเนาะ
แม่นครับพ่อ
อืมมันมาเล่นอยู่พี่บ่มัน เมื่อนี้มีหึ่นครับฝูงปลาเป๋หมูปลาเป๋เมื่อวานเนี่ยปฏิการเนี่ย
ครับ
เมื่อวานเหียก็ไม่จอมว่านคือหมูนึงโอ้โหจบเสือครับ ตัวนึงขนาด
โอ้ย
เห็นอีกแล้วครับพี่น้องตัวนึงตัวนะ
ยามไปเรื่อยๆยามไปเรื่อยๆนะครับนี่นี่ชั่วโมงนี้ครับ
ด่างมันห่วง
ปลาเปอีกแล้วครับพ่อปลาเปอีกแล้ว
แม่บักงามบ่
ขออนุญาตนะครับเด้อยางลวงนาขามไปเบิ่งก่อนครับ
ปลามันคือตั้งแต่โหแรงบ่นี่
เออแมนอยู่ครับพ่อ
มีท่านในเน่าลูก
บ่ทันเน่าครับแต่ว่าก็แข็งแกร่แหละครับแต่ว่าตายังดำๆอยู่ครับบ่ทันตาขาว
เออไข่ยุ ไข่ยุตายไหมยะ ถือวัง คอนแกงนี่ละขนม
ครับ
สองตัวแล้วครับพี่น้องแปดเซน
แดดก็เริ่มบอกแล้วครับ
เออเอาอีกแล้วลูก
เฮ้ย โอ้ปลาปีบ่ครับพ่อ
โดนละ แม่นนั่นดิ
โอ้
แม่นี่คือจะเจอแต่เดียวเบิ่ง
ปาดแม่นี่ไหมครับขออนุญาตนะครับ
ยังบ่
ปึ๊บ
นี่มันเน่าแล้วบ่ลูก
บัวครับพ่อตายังขาวๆอยู่ครับเออตายังดำๆอยู่ครับคุณครับ
เออใครอยู่สนะ รุ่นนี้มันค่า สิบสองเส้นพอแล้วรุ่นนี้นะ
ตัวใหญ่อีหลีครับ
ตัวงามขนาดเลยครับพี่น้องอ๋อสามแล้ว
ตัวนี้
เอาอยู่
สามแล้วครับแต้มสามแล้วครับ แปดเส้นครับ
แหน่กับพ่อแหน่ ตัวใหญ่มันพันด่าง
เมื่อคืนมายามมันมา หาหอยกะมาของนางอยู่หมู่นี้แหละครับคันจำว่าผิดครับ <laughs> จะขาดบ่ขาดดอกเด้อครับพ่อครับ
ว่าขาด
<laughs> ปกติอยู่หม่องมุมหม่องแกฮักสอบดางนี่มันจะได้เด้อครับพ่อ
เออดัง
วันนี้สิได้บ่น้อ
คือ
แม่อันนี้คือเป็นจังซี่ลงจังซี่เหรอครับ
กินก้อนแหนไปเกี่ยวคือละมั้งลูก
แม่นบ่ครับ
ลมพัดเมื่อวาน
พ่อน้อยยาม พ่อน้อยยามมาเอ้าโอ้ย
โอ้ พี่น้องเลย
เอ้า ตอนแรกนึกว่าจะสิบ่ได้เด้อพ่อพ่อแต่ว่าสิว่าบ่บ่ได้เหรอครับ ปาด
นี่ตั้มหูจักบ่ว่าปลาเพลนี่ตั้ม
ปลาปีไง เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งบอกจำนะครับ ปลาตะเพียนบ่ครับ
แมนลูก นี่แหละปลาตะเพียนครับพี่น้อง
เพราะว่า อืม
อุ้ยคือตัวงามแต่ว่าข้ามัน
เอ้าเมื่อกี้เนี่ยต้องว่าสิสิบอกพ่อว่าเออเฮาเฮาบ่ได้ดอกเด้อครับได้สามตัวที่ครับ
มีท่านเน่าเดี๋ยวเนาะลูกเนาะคือไข่อยู่ยังตาดำปื้อๆอยู่เนื้อแน่นตึกปึกอยู่ฮู้คักคักคัก
โอ้ยกขึ้นมาครับ
เป็นตาสะอ่อนครับพี่น้องคนน่ะ
ปลาตัวนี้ไหมครับ
ติดสี่ตัวครับดัง
ให้ตำเดานี่ประมาณ
อ่ะพ่อกูกันเด้อบัดนี้
หกขีดครับ โอ้บ่แม่นแม่นบ่ครับพ่อ
พุ่นละลูก ได้อยู่ลูกประมาณหกขีด
โอ้กำลังสิว่าโอ้บ่คือดอกครับสิใกล้หมดแล้วครับอันนี้ได้เสยครับผม
หกกับเจ็ดรุ่นนี้ไงเติบ
เอาปลดก่อนครับปลดให้พ่อน้อยก่อนครับแล้วสิสรุปผลให้เบิ่งนะครับ
ติดสี่ตัวครับเมื่อวานติดแปดมันนี่ติดสี่ โอ้สี่ตัวก็ถือว่าคุ้มอยู่ดอก มันคือว่าผู้ไหลทบเนี่ยมันมันไหล เออมันเป็นได้อันนี้
อ๋อ
ล้างด่างกันเด้อครับพี่น้องทำความสะอาดกันไป
ได้การอยู่ครับ เดี๋ยวล้างดางเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งชัดๆนะครับ
ด่างเงา
ล้างกันมาเรียบร้อยแล้วครับป๊าด
ผลงานสี่ตัวครับ
ได้สี่ตัวครับเดี๋ยวขอขอเบิ่งตัวใหญ่ก่อนนะครับพ่อ
เออเบิ่งเลยลูกแย่งกับพี่น้องเลยตัวนี้
นี่ครับผม คันคันเบิ่งเบิ่งเทียบกับนี่ครับผมโอ้โหตัวใจเลยครับผม ค่าขนาดครับแล้วก็ปลาเปอีกสามตัวครับ
งามปะครับตัวปลา ได้การได้การ
ปลาเป ใส่ครับ
ไปลูกบัดนี้เฮากลับบ้าน
ครับพ่อ
มีแต่ตัวงามๆอยู่ สี่ตัวนี้ได้อยู่แล้วโลกว่า
ครับ
ปลาตัวงามดี
อันนี้มาหอดบ้านแล้วนี่ครับ นี่ครับผลงาน อันนี้ปลาตีดังครับผมปลายังเหนียวใส่หัวจักบ่ครับ
จักบ่เนาะลูกเอ้ย
ปลาสร้อย
โอ้
แม่นนะ
ปลาซอยอยู่เลยละใหญ่ปานนี้ลูกเอ้ย
นี่ครับไม่ได้ครับ
ปลานิล
นี่แม่น
โอ้ปลานิ่น อันนี้ดาว
โอ้ยมีจุดดำๆของปลาหยังอ่ะ
คณิตศาสตร์ครับ คณิตศาสตร์ ปลาสูตร
เออมีจุดดำๆมันแหละ
นี่ครับผมผลงานครับผมเดี๋ยวปลดก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวเสียงเสียงเอาให้เบิ้งอีกรอบหนึ่งครับผม
ตัวโตจังเลยทำอะไรกินเนี่ย
ปิดไปก่อนนะไส้ปลดก่อนครับ
ปลดปลาก่อนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อน
นี่ครับ อันนี้ปลายังเหนียว
ปลาตะเพียน
โอ้เก่งอยู่
<laughs>
หูจักแต่ปลาตัวใหญ่บ่ลูกตัวน้อยมีหูจัก
บ่รู้แหละ มิ
<laughs>
อย่าปลดปลากันเด้อจ้า
พี่เด้ปลาซอยอยู่น้ำพ่อนี่
เอ้าเราสรุปอันนั้นปลาหยัง
นั้น
ตะเพียน
ปลาอีไทยลูกเอ้ย
เอาปลาอีไทยกับปลาสูตรเด้
สูตรก็มีจุดดำตัวยาวๆตัว
เอ้ยปลา เออเออเออช่างมันดอก <laughs>
นี่แหละครับ
นี่แหละครับผลงานปลดออกเรียบร้อยแล้วครับนี่ ปลาแหกับปลาด่างเนี่ยครับ
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะครับ ปลาตะเพียนเนาะครับพ่อ
เดาหกขีดหอดบ่ลูก
โอ้ยปานว่าจับว่างครับพ่อ
บ่
โหขีดคักๆเลยครับ
เป๊ะเลยบ่
ครับแม่นครับ
ตอนยามอยู่หนองวัดได้อยู่นะมั้งหกขีดหรือวะ
โอ้
น่าจะได้สน
เบิดนี่ก็สิบ่แม่น
นี่แหละครับผลงานสัแต่อันนี้อันเมื่อวานนี้ด้วยครับอันนี้ลูกสาวละเอ็ดอัน คลิปซองกฐินน้อยเพิ่นครับ
ครับ
ไม่แม่น
ฮะ
ส่งพรเลยอะ
โอ้สองพ่อบ่โอ้ย
โอ้สอง
<laughs> พ่อกับมิทันเฮาเจอเอาเอาได้ได้ได้
เฮ็ดปลาราดน้ำพริกครับ
ฝาลาดพริกที่นี่ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ เมื่อนี้กับไปว่านแหกับลูกเขยครับผมกับมานพอสมควรนะครับพร้อมทีมงานทุกคนทั้งลูกสาวทั้งแม่ปางนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณคร
วันันี้ก็ได้เอสเอื้อไว้หนึ่งแล้วครับพี่น้อง
บ
ส่วนนี้ก็ละเอ็ดประเดะนำครับตัวเลอที่มัน นี่แน่ก็เอ็ดประเดะครับตัวนี้น่าจะเป็นประเดะนี่ ตัวนี้คือเดียวนี่เอ็ดประเดะเท่านั้นครับ